สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน สิบสอง สิงหาเป็นวันแม่ พระนางพญาที่สร้างโดยพระราชินี ถวายแด่พระราชินีผู้มารดา เรื่องนี้ลงคลิปแล้ว หาฟังในตามรอยตามตำนานสมเด็จโต ตอนพระศรีสุริโยไทย แฮชแท็กมีพระมีแต่ได้ ฟังดูครับ พระนางพญาจะว่าดูง่ายก็ดูง่าย จะว่าดูยากก็ดูยาก แต่ดูง่ายกว่าสมเด็จวัดระฆัง การดูพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง ต้องดูด้วยองค์รวม ดูรวมรวม แต่ก่อนจะรวม ต้องแยกย่อย หนึ่ง แขนข้างขวา แม่พิมพ์พระเป็นศิลปะแบบนูนต่ำลึก พอประมาณ พระนั่งราบปางมารวิชัยชัยชนะพญามาร พุทธพิมพ์อ่อนช้อยค่อนข้างมาทางหญิง แต่มีพลังอำนาจอย่างประหลาด คล้ายพระพุทธรูปสุโขทัย จุดสังเกตคือแขนขวาขององค์พระ มีลักษณะแขนอ่อนช้อยแบบแขนนาง แขนข้างนี้ทำปลอมยากยากที่สุด แต่ก่อนมีคำโกหกอุปโลกในวงพระ บอกว่าแขนข้างขวาทอดงามดั่งงวงช้าง ของเก๊ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ข้าพเจ้าก็โดนเทกับเขาด้วย จากคำว่าแขนขวาคล้ายงวงช้าง พระเก๊แขนขวาจะคล้ายงวงช้าง สอง แขนข้างซ้าย แขนข้างซ้ายปลายเรียวงอ เหมือนขอเบ็ด มีจังหวะหักเบาๆอยู่สามช่วงพอสังเกตได้ คำเปรียบเทียบพอใช้ได้ แต่ไม่น่าเปรียบเทียบกับขอเบ็ด เครื่องตกปลา หากใช้คำแขนซ้ายคล้ายโอบอุ้ม หรือคำอื่นๆก็น่าจะดี แต่คงเรียกยาก กลับมาเป็นขอเบ็ด เบ็ดก็เบ็ด แขนซ้ายปลายงอเรียว เหมือนขอเบ็ดตกกุ้ง จุดจุดนี้เป็นจุดที่เก๊ยากจุดที่สอง ท่านผู้ชมศึกษาแขนทั้งสองข้างก่อนนะครับ สามารถแยกเก๊แท้ได้แน่นอน เรื่องพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง วันนี้คงมีเท่านี้ก่อน ส่วนเรื่องต่อจากนี้ใครว่างเชิญฟังต่อ จินตนาการความอบอุ่นกับผู้เป็นแม่ ทุกครั้งที่มีลูกเล็ก แขนข้างซ้ายช้อนรับโอบอุ้มบุตรสุดที่รัก แขนซ้ายขององค์พระช้อนแอ่นโค้งเช่นเดียวกัน เราผู้บุตรเคยเป็นบุตร ต้องเคยโดนช้อนรับในท่านี้ ในวงแขนที่โค้งงอคล้ายขอเบ็ด ของผู้เป็นแม่รักบุตรสุดสวาท สอง เมื่อบุตรเริ่มออกเดือน โกนผมไฟเสร็จสิ้นแล้ว คอเริ่มแข็ง นมเริ่มหมด ต้องกินนมจากขวด ผู้เป็นแม่ มักวางลูกไว้บนหน้าตัก ป้อนนมแย้มยิ้ม หยอกหลอกไปมา เห็นหน้าตักพระแอ่นโค้งรับเป็นรูปอู่ ดังหน้าตักของแม่เราแสนอบอุ่น สาม เริ่มหัดเดินแม่ห่วงใย กลัวลูกล้ม เอื้อมแขนจูงจูงลูกค่อยขยับขาให้แข็ง มือข้างนี้ทั้งแข็งแรงและอ่อนช้อย เปรียบเดียวกับมือข้างขวาขององค์พระ เห็นแขนขวาขององค์พระทำให้คิดนึกถึงแม่ ตั้งแต่เริ่มหัดเดิน จูงแขนกันจนเติบใหญ่ชั่วชีวิต สุขหรือทุกข์ในชีวิตจูงไปด้วยกัน ยามแม่แก่ชรา ผู้บุตรประคองแขน ที่เคยโดนประคอง เสียดายผู้เขียนไม่มีโอกาสแล้ว ท่านใดยังมีโอกาส ได้จูงจับจับประคองต้องดีแน่ แรงกตัญญูมีพลังปาฏิหาริย์ดลบันดาลให้พ้นภัย เจริญชัยในชีวิต สวัสดีในวันแม่